วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ทุกคน ก็วันนี้เนี่ยเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับผมไทยนะเจอกับมองโกเลียก็ปรากฏว่าวันนี้ทีมไทยฟอร์มค่อนข้างดีนะ ชนะมองโกเลียไปได้ สาม ต่อศูนย์เซตด้วยคะแนนที่ค่อนข้างห่างมากๆเลยคือ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง ยี่สิบห้า ต่อ เจ็ด และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเอ็ดเองทุกคนก็ทำให้ไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่ม A นะครับผมที่มีทั้งหมด สาม ทีมนะมีทีมไทยออสเตรเลียมองโกเลียนะครับผมก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ทั้ง สอง วันเลยนะ คือวันที่เจอกับออสเตรเลียเนี่ยไทยก็ชนะไปได้ สามศูนย์ เหมือนกันนะทุกคนก็คือ สิบสี่ ต่อ ยี่สิบห้า สิบหก ต่อ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบห้า เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยวันที่เจอกับออสเตรเลียเนี่ยไทยค่อนข้างที่จะตึงเครียดกว่าเจอมองโกเลียเยอะมากๆนะวันที่เจอมองโกเลียเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายลงเยอะพอสมควรเลยทุกคน ส่วนที่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์นะครับในวันที่ไท